ไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคตไม่เป็นไร แต่ให้เรารู้ปัจจุบันรู้ตัวเราในขณะนี้ปัจจุบันนี้ เรากำลังทำดีแล้วเนี่ยกำลังมาให้ทาน มารักษาศีลมาเจริญภาวนา มาสั่งสมบุญมาปฏิบัติ มาเพื่อที่จะมาให้เราในมีสติปัญญาที่จะนำพาจิตดวงนี้ไม่ให้มันเป็นทุกข์ถึงเวลาต้องก็ปล่อยวางก็ต้องปล่อยวางถึงเวลาละก็ต้องละถึงเวลาต้องจะสละก็ต้องสละ ต้องหาความสงบให้มันเกิดขึ้น เราวุ่นวายกับทั้งโลกกับหน้าที่การงานมามาก แต่ถึงเวลาเราก็หาความสงบให้กับจิตดวงนี้บ้าง อย่าได้ไปอยู่กับความทุกข์มากตลอดเลย วันเดือนปีเราอยู่แต่กับโลกก็มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความขัดข้องหมองใจหาความสุขที่แท้จริงไม่ค่อยได้ขอให้พวกเราได้พิจารณาย้อนมา ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ชีวิตนี้อะไรที่มันดีที่สุด กับชีวิตเรา ความสุข ที่แท้จริงมันคืออะไร เราจะเอาอะไรไปได้ในโลกนี้ เส้นผมเส้นเดียวก็เอาไปไม่ได้เวลาเราตาย เราต้องคิดระลึกถึงคนที่ตายไปแล้ว ใครเอาอะไรไปได้ นะจะให้รอว่าให้มันพร้อมมันไม่พร้อมหรอก เราอยู่กับโลกเนี่ยยิ่งจะยิ่งจะมีภาระมากขึ้นอย่าคิดว่าแก่แล้วจะไม่มีภาระเด้ โอ้ยซวงเรากูว่าเนี่ย ลูกเต้าเรียนจบแล้วซวง แห้งคักก็เก่า เขาเอาหลานมาให้ง้มขี่ง้มเงี้ยวหลานอยู่หั่น มันบ่คือสมัยเป็นสาวเด้เลี้ยงลูกกับเลี้ยงหลาน สมัยเป็นสาวก็ยังพอเลี้ยงได้มาเฒ่ามาบาดนี่ข้านชิวโคงขี้เคียนำบ่ทันหลาน เพราะเจ้าของเฒ่าแล้ว ผู้ลางคน เฮ็ดคอกไว้คือคอกหมานี่ก็มี มันเป็นจั่งใดมันเอาบ่ทันเด้มัน ว่าจากตนเองแกสบาย สบายตอนแก่ เพิ่นเว้าว่าโอ้ยลูกเรียนจบแล้วก็สบายดอกผู้ขาเมื่อย ก็เอาบ่วงมาให้ <laughs> กินข้าวกับขี้หลาน ขี้ขี้ใส่ผ้าเขา ก็ไปล้างขี้ล้างขี้ก็ล้างบ่เบิดมันก็มาจกข้าวเหนียวปั้นมัน กินกับขี้หลาน แซ่บนัว <laughs> ฮักหลายก็เก่าบัดฮักหลายก็ลูก บ่เฮ็ดก็บ่ได้บัดมันเป็นกรรมเป็นเวรกันมาแล้วมันเป็นผูกเป็นบ่วงกันมาแล้ว เดี๋ยวแม่เอ้ย นะพวกเราจะต้อง ตั้งสติให้ดีๆพวกเราเนี่ยบุญหลายแล้วเด้นั่งอยู่นี่ บ่มีหลาน ก็มีก็ กลับไปมื้ออื่นก็ค่อยไปเอาต่อก็ได้ดอก นะสัวข้าว ผู้ที่ตัดไม่ขาด ก็ตัดวันละเล็กละน้อยเอา ไม่งั้นมันเราก็จะออกจากทุกข์ไม่ได้